ไหนคนเด็กถือกระเป๋าไหนอ่ะ เด็กเดิน <laughs> ไหนญี่ปุ่นหนูมาจากหนูมาจากเมืองไหนคะญี่ปุ่นอะไรนะเชแปนเน็ต
พิงชีหลิง
<laughs> โอ้โห พอถึงเวลาทำงานบอกว่าเด็กแต่พอถึงเวลากินบอกว่าบอกว่าอะไรพอถึงเวลาทำงานก็บอกว่าเด็ก
โอ้ยพี่ยัง
พอถึงเวลากินก็เด็กทำงานเด็กทำงานไม่ได้พอถึงเวลากินก็บอกว่าเด็กต้องกินก่อน โอ้โห จะทำยังไงทีนี้อ้าว เอ็ม อาร์ ที ไปลงที่ไหนบางซื่อใช่ไหมอืม ทั้งหมดมันเท่าไหร่ห้าสิบเจ็ดบาทใช่ไหมโอเค ได้ไหม
เฮ้ย
หนูดูเหรียญดีๆว่ามันเป็นเหรียญอันนั้นหรือเปล่า มันเป็นเหรียญไทยหรือว่าเหรียญอันนั้นมันรวมกันอยู่เหรียญยุโรป
อ้าว
พนักงาน
ติด ยกเลิกได้ไหมอ่ะ
ยา
อย่าพี่คะพี่พนักงานอยู่ไหน
เหรียญที่ใส่ไปทั้งหมดมันจะออกมา
ก็ออกก็อ๋อเนี่ยเห็นไหมมันขัดข้องแล้วหนูใส่เร็วเกินหรือเปล่า
บอกให้พี่เขาช่วยดิพี่เขาอยู่เนี่ย
ก็ยกเลิกไงแล้วค่อยใส่ใหม่เลยทั้งหมด
เอาเหรียญใส่ไป
เอาออกเอาทำใหม่หมดเลยทำใหม่หมดเลย อืมใช่ทำใหม่หมดเลยอย่าใส่เร็วเกินลูกฮะ
มาเอาเหรียญเอาแบงค์ใส่มา เอาแบงค์ใส่มา
เออเอามีแบงค์ไหมอ่ะเออโอเคโอเคจ้ะ
มีเนี่ยกระเป๋าตังค์หนูมา
เอาทำใหม่ดิเอาทำใหม่
เอานั่งถ่ายอยู่ใส่ไม่เป็น
เอ้าลองใส่อันนั้น บางทีแบงค์ยี่สิบมันก็ไม่ค่อยกินนะมันกินหรือเปล่าแต่แต่ถ้าแต่ใส่
เครื่องเขาเป็นอะไรเขาไม่รับเงินเลย ไปไปเครื่องอื่นไป
ไม่รับได้ไง
ไปซื้อเถอะไป
เครื่องอื่น
ก็เนี่ยเอาแล้วเจ้าหน้าที่ว่างอยู่ไปซื้อก็ได้ไป
ไปซื้อก่อนดิหนูทำอันนี้อยู่
มา
เอาเอาแบงค์มา
มา มาค่ะนี่อยู่นี่ค่ะ ไปจัดการ <laughs> ซื้อค่ะ
ไปไหนนะ เท่าไหร่
บางซื่อสามสามสามท่านค่ะบางซื่อสามท่านค่ะไปไปสถานีบางซื่อเพื่อที่จะไปทำบางซื่อนี่มันเป็น
ไป
สามารถต่อไป
บางซื่อสามคนค่ะ
ต่อไปไหนได้แบบเยอะเลยอ่ะ
คนละสิบเก้าสามคนห้าสิบเจ็ดค่ะ
อืมคนละสิบเก้าบาทสามคนห้าสิบเจ็ดเอาใส่นั้นไปไหมอ่ะสามคนห้าสิบเจ็ดวายนักเดินทาง นักเดินทางหน้าตาโอ้โหหน้าตา <laughs> เดี๋ยวไปต่อกัน
แรงอ่ะ
ได้เหรียญมาเหรียญเรืออะไรเขาเรียกเขาเรียกว่ามันคืออะไรตรงนี้ นั่งไปแค่สองสถานีเอง นั่งไปแค่สองสถานีก็ถึงแล้ว เขาเรียกว่าพร้อมลุย Hello Hello Where are you <laughs> ขำอ่ะอย่ายืนหลังค่อมแบบนั้นใครเขาเคย มันไม่เคยหรอกใครจะเดินหลังค่อม ถึงแล้ว ไม่มีใครเลยแม้แต่สักคนเดียว นะ รถไฟก่อน ไม่อยาก
เนี่ยนั่งเลย อะไรอ่ะ
ตกนี้เหรอ ลองแบบยัดๆดู ว่ามันแบบมีทางที่จะออกกันแบบนี้ได้ไหม
รถไฟเพิ่งไปแน่เลย
มันออกได้เว้ยแต่มันต้องกดแรง
ใช่ไหม เนี่ยสถานีตรงนี้
เอาเอาใส่ในกระเป๋าอยู่เหอะอย่างน้อยอ่ะเดี๋ยวกลัวมันหาย
วันนี้ไม่มีคนเลยเอาจริงไม่มีคนเลย เอ็ม อาร์ ที
ออกที่ตังลึก
ยัง
โอเค เดี๋ยวก็เจอกันนะ อีกทีหนึ่ง
ใส่ไว้